นี่คือกระเทียมอุกกาบาตจากนอกโลก และการกินมันจะเปลี่ยนคุณให้กลายเป็นชายหนุ่มล่ำบึก แต่วิธีจัดการกับกระเทียมนี้คือปัญหาใหญ่มาก เพราะกระเทียมนี้ดูดซับสารอาหารจากอวกาศมานาน แม้มันจะมีสรรพคุณที่ทรงพลัง แต่มันก็ทำให้เปลือกแข็งแกร่งอย่างเหลือเชื่อเช่นกัน ถึงแม้โคมัตสึจะเป็นเชฟฝีมือดี เขาก็ไม่อาจแกะเปลือกกระเทียมออกได้ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ตาม ไลฟ์เห็นแบบนั้นก็ระเบิดเสียงหัวเราะออกมา เพราะด้วยความเร็วที่โคมัตสึทำอยู่ พวกเขาคงไม่ได้กินกระเทียมนี้แม้จะผ่านไปอีก1 เดือน อย่างไรก็ตามโคมัตสึก็คิดหาวิธีใหม่ได้ทันที เขาใช้ไฟเผามันไปพร้อมกับตวัดมีด และคมมีดก็เฉือนผ่านเปลือกได้อย่างง่ายดาย ไม่นานโคมัตสึก็เลาะเปลือกกระเทียมออกจนหมดเกลี้ยง แต่ตอนนี้ปัญหาใหม่ก็ปรากฏขึ้น เมื่อโคมัตสึพยายามใช้มีดหั่นลงไปที่เนื้อ เขาก็พบว่าไม่สามารถหั่นมันได้ไม่ว่าจะทำอย่างไรก็ตาม ไลฟ์คิดว่าโคมัตสึไม่มีทางจัดการวัตถุดิบนี้ได้แน่ แต่ชั่วครู่ต่อมาโคมัตสึก็หยิบกะหล่ำปลีชีสที่ปรุงแล้วออกมา แล้วกดมันลงไปบนกระเทียม ไลฟ์รู้สึกงุนงงกับการกระทำนี้มาก โคมัตสึอธิบายว่ากะหล่ำปลีนี้มีจุลินทรีย์อยู่มากมาย ซึ่งช่วยทำให้ของแข็งทุกชนิดนุ่มลงได้ ในขณะที่โคมัตสึจดจ่ออยู่กับการเตรียมวัตถุดิบ ไลฟ์ก็เดินเข้ามาข้างหลังแล้วค่อยๆเอื้อมมือไปที่มีดของโคมัตสึ นั่นทำให้โคมัตสึรู้สึกตกใจมาก เขาคิดว่าไลฟ์กำลังจะทำร้ายเขา แต่ที่น่าแปลกใจคือไลฟ์แค่บอกตำแหน่งที่จะลงมีดให้โคมัตสึ กลายเป็นว่าเขาเพียงแค่อยากช่วยโคมัตสึจัดการกับกระเทียม เพราะเขามองเห็นภาพตัวเองในวัยเยาว์ซ้อนทับกับโคมัตสึ จากนั้นทั้งสองก็ช่วยกันเตรียมกระเทียมอุกกาบาตนี้จนเสร็จอย่างรวดเร็ว และเข็นมันขึ้นไปบนดาดฟ้า เมื่อเห็นไลฟ์ขึ้นมาพร้อมกับโคมัตสึ โคโคะก็ไม่รู้สึกแปลกใจเลยสักนิด เพราะเขาเชื่อว่าด้วยคำแนะนำของโคมัตสึ ไลฟ์จะสามารถปลดปล่อยความมืดมิดในจิตใจ และค้นพบความหลงใหลในการทำอาหารของเขาอีกครั้ง ทันทีที่เปิดฝาหม้อออก ของเหลวสีทองหยดหนึ่งก็ไหลลงมาจากผิวกระเทียม แล้วกระเทียมก็พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าราวกับลูกกระสุนปืนใหญ่ และระเบิดออกเป็นดอกไม้ไฟที่งดงามตระการตา ทุกคนที่เฝ้าดูภาพนั้นต่างก็ยิ้มออกมาด้วยความสุข เมื่อดอกไม้ไฟจางหาย กระเทียมก็ร่วงลงมาราวกับดาวตก กระเทียมอุกกาบาตนี้เปล่งประกายด้วยแสงสีทอง แล้วค่อยๆ แยกออกเป็น 5 ส่วน จนหลายคนอดใจรอไม่ไหวที่จะหยิบมันมาชิม แต่ในขณะนั้นเอง จู่ๆโคมัตสึก็ร้องเสียงหลง อย่างไม่น่าเชื่อ โคมัตสึที่เคยผอมแห้ง ตอนนี้ได้กลายเป็นคนที่มีกล้ามเนื้อล่ำบึกไปเสียแล้ว